คุณเชื่อไหมว่ามีการจมเครื่องบินลงทะเลโดยตั้งใจ เครื่องบินที่ปลดระวางแล้ว ส่วนใหญ่มักจะถูกแยกชิ้นส่วน เพื่อนำไปรีไซเคิล แต่บางลำก็ถูกจมลงทะเลด้วยจุดประสงค์พิเศษ สาเหตุที่ทำเช่นนั้น ก็เพื่ออนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเล และส่งเสริมการท่องเที่ยว เครื่องบินที่จมอยู่ใต้น้ำจะกลายเป็นเหมือนปะการังเทียม ที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด ไม่ใช่แค่เครื่องบินเท่านั้น ที่ชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ยังมีการนำขบวนรถไฟใต้ดินที่ปลดระวางไปจมทะเล เพื่อใช้เป็นปะการังเทียมด้วย เครื่องบินและรถไฟใต้ดินเหล่านี้ ยังกลายเป็นจุดดำน้ำยอดนิยมสำหรับนักดำน้ำ ตัวอย่างเช่น ในปี 2019 ประเทศตุรกีได้นำเครื่องบิน Airbus A330 ไปจมทะเลเพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ แน่นอนว่าก่อนนำไปจมต้องมีขั้นตอนกำจัดเชื้อเพลิง และสารอันตรายทั้งหมดออกอย่างสมบูรณ์ก่อน การนำพาหนะที่ปลดระวางไปจมในทะเลเช่นนี้ จึงถือเป็นวิธีการรีไซเคิลที่ช่วยทั้งระบบนิเวศทางทะเล และสร้างทรัพยากรการท่องเที่ยวใหม่ในเวลาเดียวกัน